มาไปลูกขอให้โชคดีนะครับ
20 ตะกรุดหนึ่งดอก อ้าว100ลอตเตอรี่หนึ่งซอง ดีจริงๆขอบคุณ ที่เอาน้ำมาบริการให้กันคอแห้ง ตะกรุดนะครับจะห้อยคอก็ได้นะครับจะหาเชือกคาดเอวก็ได้ นะครับหรือจะผูกไว้ที่ข้อมือก็ได้นะครับ ได้ทางนั้นแล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อมั่นนะครับ เพราะว่าจะทำอะไรมันต้องเกิดจากความเชื่อก่อนนะครับ อาจารย์บอกตะกรุดที่เสริมดวงด้วยนะใครดวงไม่ดีมาทางนี้ นะครับ ใครดวงไม่ดีมาทางนี้ดวงดีแล้วก็ดีอีกนะครับยิ่งดียิ่งขึ้นไปนะครับ เชิญครับ20 บาทนะครับได้ตะกรุดเสริมดวง นะครับ100ก็เอาลอตเตอรี่ไปหนึ่งซอง นะครับ เชิญครับเชิญเชิญเชิญเข้าแถวมาเลยเข้าแถวมาเลยนะครับ เพราะว่าการลังเลใจ เป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนนะครับ ถ้าแน่นอนมาวัดศรีสำราญก็บริจาคทรัพย์ทำบุญสักเล็กคนละเล็กละน้อยอ้าว100 บาทใส่ขันครับเอาซองไปหนึ่งซองขอให้รวยขอให้รวยขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับ วันที่2นี่รู้กันว่าใครจะรวยนะอ้าว100มองด้วยนะครับ อ้าวเข้าแถวเข้าแถวนะครับ อย่าแซงกันนะครับ ท่องไว้ท่องคาถาไว้เดี๋ยวถึงเราเองนะครับนะ คนเยอะวันนี้คนเยอะมากมายหลายหน้า อะไร โอ้ยค่อยๆบอกก็ได้เยอะแยะ เอาเท่าไหร่ นะ เรียกแล้วตกใจ นะครับ เอา100 เดียว100 เดียวลอตเตอรี่หนึ่งซองนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับลอตเตอรี่เราไม่มีเสริมแล้วนะ ครับ100 บาทเองนะครับทำบุญกับทางวัดสร้างเมรุหลังใหม่นะครับ เชิญเชิญเชิญ ต่อคิวต่อคิวนะครับต่อคิวเข้าแถวนะครับอย่าแซงกันอย่าแซงกันนะครับนะเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ช่วงนี้เวลา5 ทุ่ม 2 ยามเนี่ย น้ำที่วัดที่ ที่บางพงกันหลวงพ่อได้ลงมาที่กุฏิทีงานปลูกต้นบัวทองอยากจะ
เอาเข้ามาเข้ามานะครับลอตเตอรี่1 ซองนะครับ ครึ่งใบเสี้ยวหนึ่งนะครับทำบุญกับทางวัด50กลับไป50นะครับอย่าเข้าใจว่าเต็มใบนะครับเดี๋ยวจะมาด่าโฆษกเข้า นะนึกว่าใบหนึ่งครึ่งใบนะครับครึ่งใบ เอามาดูกันมาดูกันมาชมกันมาทำบุญกันนะครับพระป่าลอยฟ้า นะครับ ใครจะเสี่ยงโชคโยนเหรียญเชิญนะครับแต่ตอนนี้เจิมหน้าผากฟรีนะครับ อยากได้ตะกรุดก็บริจาคสัก20 บาทนะครับอยากได้ลอตเตอรี่ก็100อาจรวยเป็นล้าน จะเอาอะไรแน่กับชีวิตนะครับ จะเอาอะไรแน่ คนเรามันจะรวยทำยังไงก็ช่วยไม่ได้นะครับบางคนบอกรวยแล้วรวยอีกก็ได้นะครับบางคนจนอาจจะรวยนะครับไม่มีใครรู้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่มีใครรู้ครับ เรารับไปวันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะถูกหรือไม่
อิมานิ
วันที่ 2รู้กันบ่าย
มะยัง ภันเต
บ่ายนะครับ
สังฆทานา
อ้าวเชิญทางนี้
สะปะริวารานิ
พระป่าลอยฟ้า
ภิกขุสังฆสะ
เจิมหน้าผากฟรีครับเจิมหน้าผากฟรี
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง
อ้าวตอนนี้อีก100นะครับ
มาตาปิตุง
100กับลอตเตอรี่
อาทิรัตตัง
1 ซอง นะครับ
ยาตกานัง
มารับกันได้เลย
ปิย ชนานัง
มารับกันได้เล
ทีฆรตัง
ย อ้าวนี่อีก 100รับลอตเตอรี่ไป1 ซอง
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เธอ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
นะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับนะ
ของบริวาร ณ บัดนี้
หมดแล้วหมดเลยจะให้ผมใบละ500ก็ไม่มีให้นะครับถ้าหมด เพราะไม่เสริมนะ หมดแล้วก็คือหมดนะครับเหลืออีกไม่กี่ร้อยใบแล้วนะครับ นะฮะเชิญครับเชิญ
นี่แหละครับภาพที่บอกนั้นเป็นเมรุเตาเผาอบเผาอบนะ เป็นเตาเรียกว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพเป็นเตาอบ ใช้เผาศพ
ตะกรุดเสริมดวงนะครับตะกรุดเสริมดวงฮะ
มีหรือจนขัดสนจนเป็นที
เชิญได้นั่นอีก100นะครับลอตเตอรี่1 ซอง อ้าวแย้มดูด้วยนะว่ามีหรือเปล่านะครับ แย้มดูซะก่อนเพื่อความสบายใจ ออกไปนอกงานแล้วเราก็ ไม่รับผิดชอบนะครับนะ ดูกันตรงนี้ดูกันตรงนี้นะครับ
สาธุให้โชคดีนะ
ขอบคุณอย่างสูง
มีลูกหญิงขอลูกหญิงเรียนยศศักดิ์
ขอให้รวยขอให้รวย นะครับอย่าเจ็บและอย่าจน
มีสิ่งรักขอลูกเรียนเฉย
นะครับ
มีลูกชายให้ยิ่งยศปรากฏเชย ถ้ามี
เอา มาทางนี้
อารักนะก็ให้โชคดี
เจิมหน้าผากคุย
ทางนี้เลยจ้ะกระเบื้องจากกระเบื้อง
เพื่อเป็นสิริมงคล
นะนี่เขาบอกว่าอันกระเบื้องเพื่อมุงอยู่สูงหนา
ไปทำบุญ
มุงหลังคาเป็นประโยชน์ปรากฏเห็น มีประโยชน์มากมาย
อ้าว คุณสมพงษ์สิงหรา
กระเบื้องเป็นประโยชน์ปรากฏมี
ณอยุธยาท่านสท
ท่านสร้างกระเบื้องเพื่อปกบัง
มีคนต้องการพบที่ประป่าลอยฟ้า
พร้อมหรือยังเชิญได้ใกล้ๆนี้
ได้ยินเสียงแล้ว
เชิญท่านสร้างกุศลคุณความดีท่านจะมีสุขสมและร่มเย็น
มาที่ด่วนนะครับ อ้าวขับรถ ไปหน่อย
เขาบอกว่ามีพระอินทร์นางฟ้ามาคอยรับ
พร้อมสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
นะเชิญเลยครับหญิงชายที่ได้เห็น
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำบุญมากน้อย
เพื่อ
เข้า
ไม่
ประโยชน์
แถวนะครับเข้า
จำเป็น
เพื่อความ
แถว
กระเบื้องเป็น
นะครับ
เพื่อความ
ประโยชน์กับ
มาเสริมดวงกันนะครับมาเสริมดวง
เจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่บรรพชนทั้งหลาย
สาธุนะ ให้โชคดี มีสตางค์ใช้กันเยอะ
มีบิดามารดา
เจิมหน้าผาก
ๆนะครับเอาเชิญครับ
ปู่ย่าตายาย
ถ้าทำบุญ20 บาทก็เลือกกันจุดในหนึ่งดอกนะครับ
ครูบิดาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่เจ้าของที่เจ้าของทางที่ข้าพเจ้าพักอาศัยอยู่
ไม่มีราคา
ตลอดกาลนานเทอญ
นะเอาราคาใจไม่มีนะ มี5ใส่5มี10ใส่10เอาอยากจะใส่สัก100ก็ไม่ว่ากัน เอาเสร็จแล้วนั้นไปเติมน้ำมันตะเกียง ทีปโทโหติจากพุทโธ นะนี่น้ำมันตะเกียงนี่ก็คือแสงสว่าง นะครับ เขาบอกว่าคนเราสว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม กระจกเงาที่ว่าใส ก็ยังแพ้หัวใจที่บริสุทธิ์ดังนั้นเชิญครับ เสร็จจากตะเกียงก็ไปนู่นเลยครับตักบาตรสตังค์ แม่ตักบาตรสตังค์นี่เขาบอกว่า ยิ่งให้ยิ่งได้นะยิ่งใช้ยิ่งมี นะทำทุกทีเราจะมีใช้ตลอด สังเกตคนทำบุญเนี่ยไม่จนหรอกนะเหมือนในคนเราเนี่ยรู้จักค่อยๆทำค่อยๆทำไปบุญมันก็ได้มากขึ้น ไอ้บุญที่โจรมันก็เอาไปไม่ได้ นะปุญญังโจเรหิทุวารังนี่นะโจรคือไม่สามารถเอาไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ ใช้ไม่หมด อริยทรัพย์นี่คือ เป็นทรัพย์ที่อมตะใช้ไม่รู้จักหมดนะดังนั้นทำร่วมกันเชิญกัน เขาบอกฝากเงินไว้ที่ไหนไม่ดีเท่ากับฝากเงินไว้กับธนาคารการกุศลหรอกครับ นาตายไปก็ยังได้ฝากไว้ก็ไว้ใช้ นี่ ทำบุญนี่ปุญญานิปรังโลกัสสมิงปฏิฐาโหติปฏินัง เขาบอกในโลกนี้มีใครที่เคยเล่า
อ้าว 100 ลอตเตอรี่ 1 ซอง
ที่รักเราเหมือนเหลือง ผู้รักเราไม่วายคือนายบุญช่วยค้ำจุนเมื่อเราเข้าครองบอน ถ้าคนเราใจอยู่เพื่อกิน
อ้าวเข้ามา ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
ชีวิตสิ้นคงเป็น แต่นายบุญจุนเจือนักมวยอ่อน
ประชาชนครับข้างระวัง
กำลัง
กระเป๋าสตางค์ด้วย
ร่วม
นะอย่าเดินเพลินอย่าเดินเพลิน นะ
สบาย
ระวังกระเป๋าสตางค์ด้วยระวังมิจฉาชีพ
ไปไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วครับไปที่
นะครับ เมื่อคืนนี้ไม่รู้จะเอาอะไรเอาก๊อกน้ำวัดไปก็เรียบเลย มา
เวลาฉะนั้นมาครับเชิญครับ
ต้องเอาก๊อกพลาสติกแล้ว
เชิญมาทางนี้เลยครับมาทำบุญกัน เรามาทำบุญร่วมกัน
อ้าวนั่นอีกแล้ว
บอกว่า
นั่นอีกแล้วเข้าแถวเข้าแถว
เขามีบอก อย่างคุณเนี่ยทำบุญไว้ด้วยอะไร
นะครับ
แม่คุณสวย
เงยหน้าผากเงยหน้าผากขึ้นถ้าผมปกหน้าผากก็มือลูบขึ้นไว้นะครับ
คนทำบุญเนี่ย
จะได้เรียบร้อยและสวยงาม
ของบุญละไม บุญทานบุญทำ
เด็กๆเล็กๆก็เจิมได้นะฮะ ทำบุญ20ปรากฏไปนะครับทำบุญ100ก็รับลอตเตอรี่ไป นะฮะ แล้วแต่เลือกนะครับ ถ้าโชคดีรวยได้ นะครับ พรุ่งนี้รวยได้ถ้าโชคดีนะครับ
บุญเป็นของแท้ นะไม่มีหลอกลวง
ต้องมีถูกก็บ้างนะครับนะฮะ ต้อง 2,000 ซอง นะฮะ ต้องมีถูกแน่นอนไม่มากก็น้อยเผลอๆก็รางวัลที่1ที่2ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่รู้อยู่ที่ใครแล้วครับนะ มีหวังด้วยกันทุกคนที่เอาไป นะฮะ อ้าวนี่อีก100รับลอตเตอรี่ไป1ซอง นะครับในซองก็มีลอตเตอรี่อยู่ครึ่งใบ นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
สีชมพู
นะครับไหนๆแล้วก็ซื้อนะครับกับทุกคนนะฮะ ใกล้หวยออกก็ซื้อลอตเตอรี่ นะครับ